สวัสดีค่ะ พบกับช่องณิชาอินฟินิตี้ วันนี้เรามีลูกมะกรูดค่ะ มีลูกมะกรูดเก็บมาจากต้นนะคะ ออกลูกเยอะเลย เราจะมาทำลูกมะกรูดให้ความหอมในบ้านกันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็เอาลูกมะกรูดนะคะ มาผ่า ผ่า ผ่าด้านก้นแล้วกันนะคะ ด้านก้นลองผ่าด้านก้นก่อน ผ่าสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็บีบออกมานะคะ แล้วก็หาแก้วค่ะ แก้วที่ไม่ได้ใช้มีอยู่เยอะเลยค่ะ เราก็เอาแก้วนี่แหละค่ะ มาวางนะคะ เออมันใหญ่เราเอาแก้วละสองลูกค่ะ อีกอันนึงเราลองผ่าด้าน ขั้วมันบ้างนะคะ กลิ่นมะกรูดออกเยอะ เออออกหอมมากเลยค่ะ แล้วก็อ้านะคะ อ้าเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ เกลือค่ะ ใช้เกลือนะคะ ใช้เกลือ ใส่เข้าไปตรงกลางของลูกมะกรูดเลยค่ะ เม็ดเกลือก็จะไปอ้า ลูกมะกรูดแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เกลือมันก็จะไปทำให้ดึงกลิ่นมะกรูดออกมานะคะ อย่างนี้ค่ะ ดูใกล้ๆแบบนี้นะคะ เอาเกลือใส่ตรงกลางค่ะ แล้วเราก็มะกรูดกลิ่นมะกรูดออกหอมมากๆเลยค่ะตอนนี้ ค่ะ จากนั้น เราก็ เอาน้ำยาปรับผ้านุ่ม ใส่นิดหน่อย ใส่ไปตรงกลางเลยค่ะ อ่าใส่ตรงกลาง ว้าวล้นนิดหน่อย ตรงกลางค่ะ
ผ่าน เนี่ยผ่านก็เอาถ่านใหม่ซื้อมาไม่ใช้ระเบิดเลย
นี่นะคะ เย็ดโอ้กลิ่น กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่ม ออกมา หอมมากๆค่ะ แล้วเราเดี๋ยวเราทำอีกสองแก้วนะคะ เช็ดออกก่อน
มันมีคอนเทนต์ตัวตัวเนี้ย
เดี๋ยวเรามาทำอีก สองถ้วยนะคะ ผ่า
ถ้าผมมีใครรู้เลย
แล้วก็ง้างออกค่ะ ง้างออก แล้วเราก็ใส่เกลือ เกลือค่ะ น้ำนะคะ น้ำมะกรูดก็จะออกหอม ค่ะ นี้นะคะ แล้วก็เอาน้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ น้ำยาปรับผ้านุ่มราด เพิ่มความหอม ได้แล้วค่ะ สามถ้วย เดี๋ยวเราจะไปไว้ในห้องน้ำหนึ่งอันนะคะ แล้วก็เอาไว้ใต้ซิงค์ เก็บจานหนึ่งถ้วยค่ะ และเดี๋ยวเอาไปไว้ในตู้เสื้อผ้าณิชาหนึ่งแก้วค่ะ ไปค่ะ หอมมากๆ หนึ่งถ้วยเราเอาไว้ ด้านล่าง ตู้เก็บจานนะคะ อีกถ้วยหนึ่งเอาไปไว้ตู้เสื้อผ้าณิชากันค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ มะกรูด ถ้าบ้านใครมีมะกรูดเยอะๆ มะกรูดราคาถูก ลองทำตามกันดูนะคะ รับรองหอมมากๆค่ะ ทำวางตามจุดในบ้านได้ทุกที่เลยนะคะ ในห้องน้ำห้องครัว ตู้เสื้อผ้า ได้หมดเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ มะกรูดที่ต้นเรามีเยอะเลย เดี๋ยวเราก็คงจะทำเพิ่มอีกค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจนำเคล็ดลับดีๆ มาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ